ตอนนี้เราแต่งหน้าเสร็จประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งตัวนี้ค่ะ เป็นของ Oriental Princess นะคะ bene นะคะ ตัวนี้นะคะคุมมันและล็อกเครื่องสำอางได้ค่ะ และตัวนี้นะคะเป็น อายแชโดว์ Liquid ค่ะ เบอร์ ศูนย์สี่ นะคะที่เราใช้ ทาไปที่เปลือกตาแบบนี้เลยนะคะ สีสวยสุดๆอ่ะ หรือจะทำเป็นไฮไลท์ที่จมูกก็ได้ ทาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ดูสีสวยเล่นแสงดีจังเลยอะ ไฮไลท์ที่ไหปลาร้าต่อด้วยเลยดีกว่า ดูมีไหปลาร้าขึ้นมาทันทีเลยอะ จะแปลงโฉมนะทุกคน รอดูกัน แล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เป็นไงคะ ชอบลุคนี้ของเราแม่